บ่ โอ้เฮ็ดติบ่ได้ยินอีกทุกคน ตื่นตีตื่นตี สิมานอนตื่นสวยแท้ สามโมงแล้วนี่ สงสัยจัดหนัก คนกำลังเขาลังเขาเนาะ คนหลายแฮง สบายดีสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนายก็เลย เดินทางเข้ามาหาบ่าวหำน้อยเนาะ อ่ามาโดยที่บ่ได้บอกเพิ่นเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่เนาะ บ่าวนายก็ขี่เข้ามาเลย บ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่ ยังล็อกอยู่หุยังยังล็อกรั้วอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เข้ามาดินนำเพิ่นโดน บ่รู้ว่าสิอยู่หรือบ่ โอ้อยู่อยู่เนาะนอนตึงเรือน หำน้อย หำน้อยบ้านนา มิด จะได้เป็นจะได้ บ่ โอ้เฮ็ดติบ่ได้ยินอีกทุกคน ตื่นตีตื่นตี สิมานอนตื่นสวยแท้ สามโมงแล้วนี่ สงสัยจัดหนัก โอ้อุปกรณ์เครื่องครัวกินเนาะสุดยอด <coughs> บ่ได้เข้ามาดินนำเพิ่นโดนเนาะก็เลยว่าเข้ามาหาเพิ่นมายามเพิ่น ดีแต่เพิ่นอยู่เรือนเข้ามาแบบบ่ได้บอกอีกแล้วฮะ โอ้ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ บ่ได้มาโดน งามเติบ กบหอบบักหุ่ง กินแล้วบ่ข้าวน้ำหั่นมีแต่นอนบ่หำน้อย มิด ถามหยังก็มิด <coughs> กินบ่ต้มไก่นี่ซื้อต้มไก่มาให้นี่ มิดจีดี <coughs> โอ้ ฟืน ฟืนเพิ่นก็ตัดไว้อีก บ่ได้ใช้ถ่านใช้แต่ฟืน บ่ได้มาโดนคือว่าแป้นหลายเติบเนาะทุกคน เพราะว่ามันเป็นยามแห้งแล้งแหน่ก็ว่า เพิ่นก็อนามัยปัดกวาด คือว่าแปลนหูแปลนตาไปหลายเติบ โอ้ กกบักม่วงเพิ่นก็ตัดงอกตัดง่าออกคักแน่เนาะ <coughs> ยังนอนอยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้ลุก เดี๋ยวถ้าเพิ่นลุกคราวหนึ่งเนาะจั่งสิสอบถามเพิ่น นี่มาพี่น้องมากินส้มท่าเพิ่นเนาะ ซามเพิ่นตื่น ส้มบักม่วง เก็บเมื่อกี้นี่พี่น้อง กกเรือนเพิ่น มาเด้อพี่น้องกินส้มนำกัน ส้มบักม่วง ลุกเด้อลุกเด้อสิพาผู้สาวมาหานี่ ลุกมากินส้มนี่ อืม อืม ส้มจนเข็ดแข้วพี่น้องเอ้ย แจ่วปลาร้า อืม นอนเดึกบ่หำน้อยคืนนี้หำน้อย บ่มีเสียงตอบรับ เดี๋ยวขากลับเราก็สิไปแวะเซเว่นเนาะพี่น้องเซเว่นเปิดใหม่อยู่สาขาอ่านครปากเซเราเนาะเปิดเมื่อกี้นี่คนก็กำลังเป็นที่นิยมแห่ไปเนาะพี่น้องเนาะเห็นเขาลง TikTok ลง YouTube คนกำลังเห่อว่าซั่นซะเดี๋ยววันไหนก็สิเข้าไปหาเบิ่งของกินเนาะว่ามีหยังแหน่คนคือสิหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวนายสิไปนี่ก็ประมาณช่วงยามแลงสิเข้าไปเบิ่งเนาะหลังจากออกไปออกแต่เรือนทำน้อยแล้วเนาะเปิดใหม่แหน่ผู้ใดแหน่เปิดใหม่ครั้งแรกเนาะผู้ใดก็สิเป็นสิเห่อแหน่นะเห็นผู้หนึ่งไปเห็นผู้นี้ไปพากันแห่ไปบัดนี้คนก็ยังหลายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะทุกคนตอนนี้บ่าวบ่าวในเองก็ออกมาออกมาแต่เรือนบ่าวหำน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าเดินทางประมาณสี่สิบห้าสิบกิโลเนาะเพื่อไปดินไปหาเพิ่นไปถ่ายคอนเทนต์นั่นนี่แหละเนาะทุกคนเนาะนี่เพิ่นบ่ลุกบ่ตื่นเนาะบ่าวในก็เลยออกมาก็เลยออกมาปะเพิ่นเนาะก็เลยมาแวะเซเว่นเนาะทุกคนคนหลายแรงตอนนี้ เดี๋ยววันไหนสิกล่าวไปเบิ่งเนาะ ครั้งแรกของหมอในเนาะ ปะบาเขาก็กำลังเปิดเนาะไหลประมาณ สองสาม วันแล้วเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเนาะทุกคน
ซิมซอยผู้สาวแน่
อืม
หาฝากไว้กับอ่าผู้ที่มาซื้อเครื่องในเซเว่นเนาะมีปิ่นเปาเอามาแลกของรางวัลได้ฟรีเนาะอยู่ที่บูธรถดี
ประเภทเครื่องดื่มเนาะทุกคน เครื่องของกับแบบอาหารทั่วไปเดี๋ยวเนาะทุกคนเนาะ นี่เพิ่นเอามาวางขายเนาะ แบบอยู่ใน อาหารทั่วไปเลยเนาะเอามาขาย ต่างแต่ว่ามันอยู่ในเซเว่นเนาะเขาก็เลยคือ โอเค
ออกเมื่อวานเลยออกเมื่อวานเลยออก
อืม
ได้แบบตา
ที่แรกเหรอ ที่แรกเหรอ หนาวเว้ย
ลูกชิ้น สลัดเป็นแบบกล่องแบบหยังก็มีเนาะ กล่องสำเร็จรูป อันนี้ผู้บ่าว
โดย
ไม่ใช่นี่
อันนั้นเป็นแบบไหนนี่
ฮะ
ขั้นตัวนี้ขั้นตัวนี้จะได้นำก่อนอย่างเดียวครับ
บ่
ขั้นเครื่องดื่มมันจะเป็นโซนนี้
เอาลงก่อน
ตัวนี้ขั้นลูกค้าตัวนี้เขาสามารถเติมเครื่องดื่มได้
อ่ะ ไปซื้อเครื่องดื่มเอาน้ำล้างมาบัดนี้
อ่าขั้นเครื่องดื่มมันตอนนี้มันจะได้ซื้อซื้อน้ำก่อนต่างหากไปพันหาเลยครับลูกค้าสามารถเติมเครื่องดื่มเท่านั้นเลย
โอเค ก่อนทุกคน เครื่องดื่มเครื่องดื่ม กินยังล่ะบัดนี้ โอเคโอเค มือเดียวเนาะทุกคนเนาะ ไปแล้วจะได้นอจะได้นอแบบนี้นอ เรียนคิวเรียนคิว
ที่แบบปีไปซื้อนั่นแม่
ของลูกค้าสองรายการนะเจ้าสักเจ็ดพันกีบเจ้า โอ้ยทำให้ลูกค้ามาหนึ่งแสนกีบเจ้า ทำให้ลูกค้าเจ็ดสิบสามพันกีบ โอ้ยขอบใจก็ได้เช่นไหม ของลูกค้ามีสองรายการสิบเจ็ดพันห้าร้อยกีบเจ้าโอ้ยทำให้ลูกค้ามาเช่าพันกีบ เจ้า เขาลูกค้าสองพันห้าร้อยกีบ ของลูกค้าใส่ถุงบอ
แม่นใส่ถุง
ตัวนี้ก็ใส่ถุงบอ โดยขอบใจก็น่าเชิญไหม
ขอบใจ ง่ายก่อน อยากกินน้ำเนาะทุกคนก็เลยว่าซื้อน้ำส้มมามากินซะ ลองลองครั้งแรกเนาะ แซ่บบ่ ก็บ่มีสั่งหลายเนาะทุกคน เดี๋ยวหาเบิ่งแนวกินอีกเนาะจั่งสิออกกลับ มีมาม่ามีมาม่า อ๋อ เดี๋ยวตอนนั้นไปนอน ปิ๊กปีกปิ๊กปีกไปในเด้อ เดี๋ยวกลับเนาะทุกคนเนาะ โอเค
ได้เอาของรางวัลนำพวกเราได้ฟรีเนาะอยู่ที่บูธ รสดีอยู่บูธซีวิตบ่หรือว่าบูธโคคาโคล่า ยำยำเบอร์ดี้เนาะสามารถแลกฟรีได้นำบิลเปล่าของท่านมาแลกฟรีได้เนาะ
ตอนนี้ออกมาแล้วเนาะ
แลกฟรีได้อ้ายแลกฟรีได้เข้ามาหาผู้สาวเลย บ่ต้องย่านซักอยากกันหม้อแล้ว
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ไปแลกของกันเนาะทุกคนบ่ว่าแลกแนวไหน เอาหยัง แลกหยังไร
แลกฟรีได้เด้อแลกฟรีได้ผู้สาว
บินบ่
บินจะอยู่ใส่
อ๋อเดี๋ยวๆในกระทงในกระทง
ฝากเอาไว้กับลูกค้าเซเว่นอีเลฟเว่นเมื่อทุกคนเนาะใครที่ว่าซื้อเครื่องทาน
ได้ยังนี่
แล้วจะไปแลกเอากาแฟในซองหนึ่งเด้อ
มาแลกเอาอัน อันของวันกับพวกเขาเนาะซื้อโค้กสามารถมาแลกเอาโค้กได้เนาะ
โอเค โอเคขอบใจ แลกต่อเนาะทุกคน
หรือว่าทานจะซื้อผลิตภัณฑ์ไหนก็ได้เนาะที่ว่า
กาแฟกาแฟ ไอ้อันเดียว
ครบเท่าไหร่ก็ได้เนาะนำบุญเปาทานมาแลกเอาของวันน้ำเฮาได้ฟรีเนาะ
ไอไปแลกเอาข้างนอกติ
จะได้ขนมกับกาแฟนี่บ่
อันนี้แลกฟรีบ่ได้เสียเงินเด้ออย่าลืมอย่าพลาดเนาะมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะที่มีการแลกฟรีแบบนี้เนาะ
โอเคขอบใจ
นำปิดเปาทานมาแลกเอาของขวัญกับพวกเขา
นี่เนาะทุกคน ของฟรีไหลกาแฟกับข้างนอกซองสองซองเนาะ
แลกเอารสดีแลกเอาเบอร์ดี้กาแฟเบอร์ดี้เนาะ
เอาบิลเปล่าไปแลกเอาเนาะ ผู้ใด
ผู้หญิงสามารถแลกได้เนาะ
มาทันก็ทันเนาะเพราะว่าเขาสิเบิดโปรแล้ว
มาจบสลาดเอากองยำๆของพวกเขาได้
เบอร์รี่บ่ โอเค
หรือว่าทานจะซื้อผลิตภัณฑ์ของรสดีเนาะขนาดใดก็ได้เนาะน้ำปิดเปา
เขาเจ้าให้ชิมกาแฟเนาะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ที่จริงเราเราบ่อยากใส่ถุงก็ได้เนาะทุกคนให้เขาเทใส่จอกแต่อยู่ร้านเลยก็ได้เนาะ ก็ญ้อนว่าความเราบ่เคย ก็เลยว่าอยากลองซะ ก็ แบบร้านทั่วไปเนาะทุกคนแบบอยู่ในมินิมาร์ท นั่นนี่เนาะเครื่องของ อ่าเครื่องใช้ก็ดีคล้ายคล้ายกัน ต่างแต่ว่าเขามาเปิดเปิดใหม่คนก็เลยว่าหลั่งเข้าไปซื้อเครื่องของหลายเนาะ <coughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากทุกคนช่วย support บ่าวนายแหน่เด้อฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวนายแหน่เด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวนายเฮ็ดคลิปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อทุกคน